رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความจำเริญความสันติสุขพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ตลอดจนวงวานลูกหลานอะห์ลุลบัยต์ ผู้บริสุทธิ์ยิ่งของท่าน และก็เช่นเดียวกันครับขอความสลามัตความเราะห์มัตความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพึงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านนะครับตะกอบบัลลอฮุอามาละกุม ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับอามัลอิบาดะห์ของเราท่านนะครับใน เดือนรอมฎอนในปีนี้ในวันนี้สำหรับวันที่6ของเดือนรอมฎอนอันจำเริญนะครับวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเรากำลังที่จะ ผ่านช่วงแรกของเดือนรอมฎอนอันจำเริญใช่ไหมครับถ้าหากว่าเราจำ หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้ดำรัสว่าอัวละฮูเราะห์มะห์ ช่วงแรกของเดือนรอมฎอนนั้นก็คือเป็นช่วงแห่งความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะผ่านเราไปนะครับ ใน ตอนที่ ก่อนหน้านี้นะครับคือตอนEP ที่5เนี่ย เราได้พูดถึงอามัลอิบาดะห์ที่สำคัญนะครับในเดือนรอมฎอนนั่นก็คือการถือศีลอดใช่ไหมครับซึ่งเราได้กล่าวถึงหะดีษต่างๆนะครับจากบรรดาอิหม่ามมะซูมีนที่ได้กำชับว่าการถือศีลอดนั้นไม่ใช่เพียงแค่การงดอาหารนะครับ ในช่วงเช้านะครับช่วงกลางวันของเดือนรอมฎอน แต่ว่าเป็นการที่เรา จะต้อง ออกห่างจากสิ่งที่เป็นฮารามนะครับทั้งหมด ในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับในช่วงการถือศีลอดของเราทั้งหมดนั้น ได้มีเรื่องเล่าหนึ่งเพื่อเป็นการผ่อนคลายตรงนี้นะครับ ได้มีเรื่องเล่า หนึ่งว่า มีเด็กๆวัยรุ่นนะครับได้ ยืนกันอยู่ยืนคุยกันอยู่ในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับ ทันใดนั้นก็เห็น ชายชราคนหนึ่งชายแก่คนหนึ่ง ก็กำลังกิน อาหารอยู่ ในช่วงซึ่งตอนนั้นเป็นเดือนรอมฎอน พวกเด็กๆวัยรุ่นนั้นก็หัวเราะต่อกระซิกกันนะครับหัวเราะเยาะ ชายคนนั้นนะครับซึ่งเป็นชายแก่ว่า เดือนรอมฎอนจะมากินอาหารอะไรในช่วงนี้ ก็เลยได้ถามกับชายชราคนนั้นว่า ท่านไม่ถือบวชเหรอ นี่เป็นเดือนบวชนะ ถามด้วยความแปลกใจ ชายแก่คนนั้นก็บอกว่า ฉันไม่ได้ถือศีลอด พวกเด็กๆที่เป็นวัยรุ่นก็ ขำกันไป ชายชราคนนั้นก็ได้บอกว่า ชายชราคนนั้นบอกว่าฉันถือศีลอดแต่พวกเด็กคนนั้นพวกเด็กๆเนี่ยก็ได้ขำกันว่าท่านถือศีลอดได้ยังไงเมื่อเราก็เห็นอยู่ว่าท่านเนี่ยกินอาหารอยู่ ชายชราก็ได้บอกว่า ฉันถือศีลอดสิฉันไม่ได้ นินทาคนอื่นเขา ฉันไม่ได้ว่าร้ายคนอื่นเขา ฉันไม่ได้ไป กระแนะกระแหนหรือพูดให้คนอื่นเขาเสียใจนะครับฉันได้ ระมัดระวังคำพูดของฉันการกระทำของฉันที่จะทำให้คนอื่นเนี่ย ไปกระทบกระทั่งกับความรู้สึกของคนอื่น ฉันไม่สบายนะครับฉันเป็นคนแก่ที่ไม่สบายฉันจึงไม่สามารถที่จะให้กระเพาะของฉันเนี่ยถือศีลอดไปกับฉันได้ด้วยแต่อวัยวะส่วนอื่นของฉันเนี่ยฉันถือศีลอด เมื่อ เป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยชายชราคนนั้นก็ได้ถามพวกเด็กๆวัยรุ่นว่าเอาแล้วพวกเธอล่ะ ถือศีลอดกันหรือเปล่า ในกลุ่มนั้นนะครับก็เมื่อได้ยินชายชราพูดเช่นนั้นก็ก้มหน้าลงด้วยความละอาย ก็ได้บอกว่า ก็ได้บอกกับชายชราว่าเปล่าเลยแท้ที่จริงแล้วเรานั้นไม่ได้ถือศีลอดหรอก เพียงแต่เรานั้นแค่ งดอาหารเท่านั้นเอง นี่คือเป็นเรื่องเล่าหนึ่งที่สอนนะครับเป็นอุทาหรณ์บทเรียนสำหรับเราว่าการถือศีลอดนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่การงดอาหาร เท่านั้น แต่เป็นการ ออกห่างจากสิ่งที่เป็นฮารามสิ่งต้องห้ามทั้งหมดที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบัญชา ห้ามไว้นะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่การตัฟซีร ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับเราได้กล่าวเลยว่าวันนี้เราจะเข้าถึงโองการแรกของ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับหลังจากที่เราได้กล่าวกันมาเกริ่นกันมาพอสมควร ว่าความสำคัญของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นั้นเป็นอย่างไร โองการแรก ของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ซึ่งมีทั้งหมด7โองการใช่ไหมครับ โองการแรกนั้นก็คือโองการบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ความหมายนะครับก็คือด้วยพระนามของอัลลอฮ์ พระผู้ทรงเมตตาพระผู้ทรงกรุณายิ่งเสมอ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยถือว่าเป็น โองการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ถึงขนาดที่ว่ามีรายงานนะครับจาก อิมมะฮ์มาซูมีนนะครับได้กล่าวไว้ว่า บิสมิลลาห์นั้นถือเป็นมงกุฎนะครับของซูเราะห์เลยทีเดียว ได้มีรายงานกล่าวว่าอัลบัสมะละตุตีจานุสสุวาร ก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยบัสมะลาห์เนี่ยถือว่าเป็นมงกุฎของซูเราะห์ ทุกๆซูเราะห์นะครับซูเราะห์ทั้งหมดเลยในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่ง อย่างที่เราท่านทราบกันดีนะครับว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยมีทั้งหมดนะครับถูกประทานลงมาทั้งหมด114ครั้งด้วยกันใช่ไหมครับ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของเรามีทั้งหมดกี่ซูเราะห์ครับ114ซูเราะห์ใช่ไหมครับดังนั้นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนี่ถูกประทานลงมา114ครั้งด้วยกัน อาจจะเกิดคำถามขึ้นว่า แล้วถูกประทานลงมา114ครั้งได้ยังไงนะครับในเมื่ออย่างที่เราทราบกันนะครับว่าซูเราะห์อัตเตาบะห์ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย โองการบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะต้องเป็น113โองการใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในซูเราะห์อันนัมลนะครับ ได้ถูกประทานลงมาในอีกโองการหนึ่งนะครับที่พระองค์ได้ตรัสว่าอินนะฮูมินสุไลมานวะอินนะฮูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็เป็นกล่าวมีบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับในซูเราะห์อันนัมลเป็นการทดแทนนะครับที่ไม่ได้กล่าวไว้ในช่วงต้นของซูเราะห์อัตเตาบะห์หรือว่าซูเราะห์อัลบะรออะห์นะครับดังนั้น บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมจึงถูกประทานลงมาทั้งหมด114ครั้ง ด้วยกันครับ ซึ่งบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมถือว่าเป็นโลโก้หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ ของบรรดามุสลิมเลยทีเดียวหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามเลยทีเดียวก็ว่าได้ ซึ่งนักวิชาการเนี่ย ก็ได้กล่าวเปรียบเทียบ ให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเปรียบเสมือนโลโก้เหมือนกับสินค้าต่างๆนะครับที่มีสัญลักษณ์เป็นโลโก้นะครับให้เห็นไว้อย่างชัดเจนว่าอันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรยังไงนะครับในศาสนาอิสลามนะครับหรือว่ามุสลิมเนี่ยในการที่จะบ่งบอกว่า เป็นสัญลักษณ์ถึงความเป็นมุสลิมเนี่ยก็คือคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั่นเอง นะครับ เมื่อ ดังนั้นก็จึงเป็น อีก สิ่งหนึ่งนะครับที่ ให้อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอย่างเสียงดังครับ ในนมาซเนี่ยเพื่อเป็นการประกาศถึงความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นมุสลิมได้อย่างชัดเจน และอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีการถกกันนะครับใน โองการบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นโองการหนึ่งของซูเราะห์ฟาติฮะห์หรือไม่ ก็ยังมีนะครับบ้างก็ได้กล่าวว่าไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นโองการหนึ่งของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ครับ แต่ตามสายรายงานของ บรรดาอะห์ลุลบัยตซะลามุลลอฮุอะลัยฮิมอัจมะอีนนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นยุซหนึ่งของ ซูเราะห์นะครับอัลฟาติฮะห์ ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมีรายงานในตำราของพี่น้องอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะครับท่านอย่างเช่นท่านฟักรุรอซีนะครับได้กล่าวถึงได้ยกเหตุผลถึง14เหตุผลด้วยกันนะครับว่าเพื่อที่จะยืนยันว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั้นเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นโองการหนึ่งของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ครับใน ตัฟซีรของท่านนะครับตัฟซีรอัลกะบีรเนี่ย ซึ่งเป็นที่รู้กันในหมู่มุสลิมนะครับว่า ในการอ่าน นมาซเนี่ยในการอ่านนมาซในการทำนมาซจะต้องอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์และก็จะต้องอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยนะครับในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยยืนยันตรงนี้อย่างชัดเจนว่าจะต้องอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยนะครับซึ่งมีรายงานอยู่ในมุสตัดรอกฮากิมนะครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับมุอาวิยะห์เนี่ยได้ทำนมาซ แล้วก็ในขณะที่ทำนมาซนั้นก็ไม่ได้อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมออกมา เมื่อ เป็นเช่นนั้นเนี่ยเหล่าบรรดาผู้ที่เป็นมะมูมผู้ที่ตามนมาซ มุอาวิยะห์อยู่เนี่ยก็ได้เรียนถาม มุอาวิยะห์ว่า อัสรอกตะอัมนะไซตะ ท่านได้ขโมยใช้คำว่าขโมยเลยนะครับท่านได้ขโมยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไปจากซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ หรือว่าท่านเนี่ยอัมนะไซตะหรือว่าท่านลืมอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดังนั้นจากตรงนี้เองเนี่ยชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าในหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย ซูเราะห์ฟา โองการบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั้นถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของซูเราะห์ อัลฟาติฮะห์นะครับ นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นถึง ความสำคัญนะครับของบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแต่ต่อไปเราก็จะกล่าวถึงรายงานจากบรรดาอิมามะซูมีนนะครับถึง ความสำคัญของบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแล้วก็มีประเด็นที่สำคัญนะครับไว้ติดตามกันใน EP ต่อไปนะครับว่าท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามได้กล่าวถึง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนี้ไว้อย่างไรนะครับเป็นหะดีษที่เราได้ยินกันนะครับบ่อยครั้งใช่ไหมครับถ้าพี่น้องจำได้ว่าท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไว้ว่าฉันคือจุดที่อยู่ใต้บานั่นเองดังนั้นมีความสำคัญอะไรอย่างไรนั้นเราค่อยคุยกันใน EP ต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอพรวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับขอพระองค์ทรง ประทานเตาฟีกอันดีงามให้แก่เราท่านนะครับให้ได้ทำอามัลอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนและขอพระองค์ทรง ตอบรับการอภัยโทษ ที่เราได้มีความมุ่งมั่นนะครับในการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอน ปีนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกๆครั้งที่เราละศีลอด อย่าลืมพี่น้องชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับ ให้เรานึกถึงพวกเขาเหล่านั้นแล้วก็ขอดุอาพวกเขาเหล่านั้นได้รับอิสรภาพแล้วก็หลุดพ้นจาก ความชั่วร้ายของยิวไซออนิสต์ด้วย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์